สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสามารถบุญรัตน์นะครับอยู่วิไลสงฆ์ลำพูนครับผม
ค่ะ มาจากโครงการไหนเหรอคะ
มีมาจากโครงการวิจัยเรื่องการปรับตัว ของชุมชนกะเหรี่ยงทาแม่ลอบของจังหวัดลำพูนครับผม
โครงการทำเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
เกี่ยวกับ ส่วนใหญ่ที่เน้นหนักๆก็คือว่าวิถีชีวิตการเปลี่ยนแปลงการปรับตัวในในยุคปัจจุบันที่เห็นว่า ชาวบ้านเมื่อก่อนใช้วิถีวิถีชีวิตชุมชนแต่ว่า ปัจจุบันโลกมันเปลี่ยนสังคมภายนอกโดยเฉพาะ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเข้าไปกระทบต่อวิถีชีวิตของเขาทำให้เขาต้อง เกิดการปรับตัวแต่ด้วยข้อจำกัดของชุมชนกะเหรี่ยงไม่สามารถจะปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว ทั้งความเชื่อทั้งความคิดทั้ง วิถีภูมิปัญญาต่างๆแต่ว่าโลกมันเปลี่ยนบ่อยมันก็เลยระหว่างระหว่างความคิดของชาวบ้านที่เป็นชุมชนกะเหรี่ยงกับวิทยาศาสตร์มันก็เลยกระทบกันพอกระทบกันปั๊บเนี่ย มันก็มีปัญหาเรื่องการปรับตัว นะครับนี่คือจุดหลักๆเลยก็สนใจในเรื่องของการปรับตัว ว่า โลกปัจจุบันเขาจะปรับตัวให้อยู่บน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 พื้นฐานของความคิดความเชื่อของเขาได้อย่างไรแล้วก็ไปกระทบต่อต่อปัญหาโลกในโลกปัจจุบัน
ค่ะ ในช่วงที่ผ่านมามีบทบาทหน้าที่อะไรในการทำงานเหรอคะ
ก็สำหรับโครงการโครงการวิจัยนี้เป็นโครงการที่ผมได้รับมอบหมายเป็นหัวหน้าโครงการนะครับหัวหน้าโครงการในการขับเคลื่อนงานที่เกี่ยวกับการดูแลชุมชนของกะเหรี่ยงเรื่องการปรับตัวเนี่ยนะครับเป็นเป็นหัวหน้าโครงการครับผม
อืมค่ะ อยากพัฒนาโครงการยังไงต่อไปเหรอคะ
สิ่งที่เราทำได้มากที่สุดนะครับในแนวของ การพัฒนาโครงการเนี่ยอย่างที่อย่างที่ทราบว่าเรื่องเรื่องวิถีชีวิตเรื่องความเชื่อเรื่องสังคมเนี่ย มันเป็นเรื่องของความละเอียดอ่อนแล้วก็เป็นเรื่องของความอ่อนไหวทางด้านทางด้าน ชาติพันธุ์นะครับแล้วก็ การยึดติดในเรื่องของวิถีชีวิตแบบเดิมๆนะครับ มันทำให้เราทำให้เราต้องตั้งข้อสังเกตตั้งข้อตั้งข้อหลายๆเรื่องนะครับว่า เราในฐานะนักวิจัยจะช่วยเขาได้อย่างไรนอกจากการชี้ให้เขาเห็นว่าโลกโลกใหม่กับโลกเก่าอ่ะมันมันได้เปลี่ยนไปแล้ว นะครับแล้วเขาจะมีแนวทางในการปรับเปลี่ยนต่อวิกฤตวิกฤตปัญหาที่กำลังที่เขากำลังเผชิญอยู่ได้อย่างไรนะครับนี่คือจุดหัวใจหลักว่าเขาต้องมีแนวทางกับการเผชิญวิกฤตอย่าง อย่างมีระบบและมีแผนตามตามวิถีชีวิตของเขา
ค่ะ ในฐานะที่คุณสามารถนะคะเป็นหัวหน้าโครงการ มีความภาคภูมิใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการยังไงคะ
อันนี้เป็นสิ่งสิ่งที่ชอบนะก็คือชอบก็คือว่า ด้วยด้วยความที่เราเป็นนักวิชาการนะครับแต่ว่าความเป็นนักวิชาการเนี่ยแต่เรา เราไม่สามารถจะทำงานบนพื้นฐานของความเป็นชุมชนนะครับเพราะว่าด้วยภารกิจของ ของงานที่ทำอยู่นะครับแม้ว่าจะเราเราจะทำงานวิจัยก็ตามเถอะแต่มันมันเป็นงานวิจัยที่ เป็นการวิจัยสร้างองค์ความรู้หรือฐานความรู้ทั่วไปแต่พอมาเข้าสู่โครงการนี้ปั๊บเนี่ยนะครับเราเห็นว่า แนวการทำวิจัยเชิงการปรับตัวซึ่งเป็นแนวของสังคมวิทยาแล้วเป็นแนวเป็นเป็นเป็นแนววิจัยที่เราพยายามจะ สร้างอัตลักษณ์ให้กับเราแต่พอพอเข้าไปจริงๆปั๊บเนี่ย มันมันเจอก็เจอปัญหาหลายๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะความเข้าใจในวิถีชุมชนนะครับไอ้ความเข้าใจกลายเป็นเรื่องความท้าทายนะครับแล้วก็ความท้าทายนั้นเป็นสิ่งที่เราตั้งใจกันมานานแล้วว่า ในแนวสังคมวิทยาผมจบสังคมวิทยานะครับสังคมวิทยาแล้วก็สิ่งที่เราได้ร่ำเรียนจากครูบาอาจารย์มาแต่เราไม่มีโอกาสทำ วิจัยนี้เป็นวิจัยต้นฉบับหรือวิจัยฉบับแรกที่ผมคิดว่า ถ้าเราศึกษาอย่างอย่างเข้าถึงและเข้าใจแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า ทำให้เรามองเห็น ความคิดความรู้สึกความอ่อนไหว หลายๆเรื่องของของความเป็นวิถีชุมชนกะเหรี่ยงในโลกปัจจุบันแล้วมันจะเป็นตัวแทน หรือภาพลักษณ์ให้กับชุมชนกะเหรี่ยงอีกเยอะมากมายเลยจึงกลายเป็นว่าเราเราประทับใจที่ว่าเราได้ค้นหาคำตอบในเชิงของปรากฏการณ์ ว่าเราสามารถจะจะมีมีองค์ความรู้นะครับแล้วสามารถจะทำนาย ที่เป็นลักษณะของแนวทางให้กับชุมชนกะเหรี่ยงได้ในเชิงวิชาการ
อืมค่ะ แล้วถ้ามีคนดูคลิปนี้อยากจะบอกอะไรบ้างอะคะ
สำหรับคนดูนะครับเรา เรา เราไม่รู้จะถ่ายทอดกันอย่างไม่รู้จะบอกยังไงในเรื่องของการปรับตัวเพราะว่า คนที่ไม่เข้าใจ คนที่ไม่เคยสัมผัส คนที่ ไม่อยู่ในกระแสของความเป็นวิถีกะเหรี่ยงจริงเนี่ย มันมันเข้าใจยากมากนะครับมันเข้าใจยากมากถ้าเราเข้าไปสัมผัสจริงๆแล้วเราจะเข้าใจบุคคลเหล่านี้มากขึ้นความรู้สึกความคิดเห็นนะครับแม้กระทั่งว่า มนุษย์เราควรจะเอาตัวรอดในสถานการณ์ไหนฉะนั้นเนี่ย ถ้าถ้าทุกคนเปิดใจนะครับยอมรับในความเป็นวิถีชีวิตกะเหรี่ยงซึ่งอยู่ในพื้นที่ ป่า แล้วก็ป่าเหล่านั้นไม่ได้เป็นสิทธิที่ตัวเองสามารถจัดการได้ นะครับมันไม่สามารถจัดการได้ในในในแง่ไหนทั้งสิ้นนะครับเพียงแค่อยู่แล้วก็ ทำการดำเนินชีวิตในวงแคบๆเท่านั้นเองมันเหมือนกับการใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นเนี่ยคนที่มองชุมชนกะเหรี่ยงในพื้นที่ป่านะครับว่าเขาไปอยู่ในป่าลุกล้ำป่า ทำลายป่านะครับอยากจะให้เข้าใจว่าบุคคลเหล่านั้น เขาเขามีวิถีชีวิตของเขาซึ่งเขาอยู่กันมานานมากถ้าเขาอยู่มานานเขารักษาป่ามานาน นะครับแล้ว ต่างๆความรู้สึกของคนที่อยู่ในเมือง ก็กล่าวหาเขาว่า เอ่อเขาทำลายป่าเขาทำลายต้นน้ำจึงมีผลกระทบมาสู่แหล่งน้ำหรือแม่น้ำต่างๆทำให้น้ำขาดหายไปอยากจะให้ทุกคนเปิดใจ ลองศึกษาวิถีของเขาให้ให้เป็นรูปธรรมว่า ถ้าเขาทำลายสิ่งเหล่านั้นแล้วเขาจะอยู่อย่างไรโดยสามัญสำนึก ในขณะที่เขานับถือผีนับถือห้วยนับถือป่า แล้วเขาจะทำลายสิ่งที่เขานับถือหรือ นะครับอยากจะฝากตรงนี้ว่าคนที่ที่ดูที่ฟังอยู่เปิดใจ ลองรับฟังแล้วเข้าไปดูในวิถีความเป็น ชุมชนกะเหรี่ยงทั่วทุกประเทศทั่วทั้งประเทศ ให้ให้ให้เข้าใจนะครับแล้วก็ ลอง ลองเปิดใจสำหรับการศึกษาในเรื่องนี้ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ